สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันนะครับ วันนี้เป็น deck ปลาอวกาศนะครับ ตอนนี้เริ่มก่อนนะ มือแรกครับจะมีเป็นกระต่าย มีเป็น Fairy มีเซฟ มีอาบิชาครับ แล้วก็เป็นชีนิวนะ มือนี้มันก็เริ่มได้อยู่ครับ normal นี่และสเปนนี่ไปก็พอ น่าจะพอไหวครับ ถ้าโดนขัดก็ยังมีชีนิวนะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ อ่ะ normal เป็น Fairy ครับ แล้วก็เดี๋ยวสเปรย์อบิชาลงไป เอฟเฟกต์อบิชาครับ search ปลานะ ถ้าสเปรย์ก็ search เป็นม้าน้ำครับ สั่งลิงก์เลย ลิงก์เป็นอบิคิปเปอร์ครับ คิปเปอร์ก็สเปรย์เพื่อนได้ เอฟเฟกต์ม้าน้ำก็โม่หนึ่งใบ ตัวนี้โดนไปทานเซียนนะครับ แต่ว่าไม่สำคัญแล้วเพราะว่าเราโม่ Fairy เรียบร้อยแล้ว ถ้าเขาทานเซียนจริงควรจะทานเซียนตั้งกับอบิคิปเปอร์นะ ไม่สเปรย์ ก็ว่าต่อครับ ตัวนี้เกตนะ เสร็จปุ๊บก็เอฟเฟกต์ของ Fairy ครับ รีมูฟมันชี้เพื่อนหนึ่งตัว แล้วก็เซตชี้นิ้วครับ เราก็จะผ่านไปอย่างนี้เลยนะ เพราะเดี๋ยวตาหน้าเราก็จะมีเป็นไอ Fairy ครับ สเปรย์ขึ้นมาแล้วก็มีกระต่ายด้วย ก็จะขึ้นสิบได้เลยนะเธอเข้าครับ อ่ะ Fairy ขึ้นมาก่อน ตัวที่โดนเป็นไคจูนะครับ ไคจูก็น่าจะยังพอได้ครับ เพราะว่าเรามีกระต่ายนะ กระต่ายมาสั่ง synchro ได้ ทีนี้เราจะ synchro คู่กับไอเต่านี่เพื่อเป็นสิบดาวได้เลย หรือว่าจะเล่นเป็นท่าปกติครับ synchro กับมานะเป็นหกแล้วค่อยเป็นแปดก็ได้ ตัวที่โดนเป็น Lightning Storm ครับ แล้วก็เป็น Droplet ด้วยนะ Droplet ก็ไม่น่าเกี่ยวกับเราครับ เพราะเดี๋ยวกระต่ายไม่ใช้จากมือนะ Droplet ไม่โดนกระต่าย ตรงนี้ Lightning Storm ครับ เขาเลือกเป็นอะไรนะ เลือกเป็นบึ้มหลังครับ แปลว่าเขาค่อนข้างจะกลัวหลังเรานะก็ Droplet ครับ ไอ้น่าจะเป็น โอ ที เค แล้วนะ Droplet ครับ แล้วก็บึ้มทิ้ง ตัวนี้เป็นนูเมรอนครับ นูเมรอนก็ถ้าเป็น deck ปกติอาจจะตายได้เลยนะ เพราะว่าของจะไม่เหลือละ ด้วยค่ะ แต่ด้วยความที่เราเป็นเล่นใน turn ฝั่งข้ามครับ แล้วก็มีกระต่ายด้วยนะ เป็นโชคดีครับที่มีกระต่าย ทำให้เราอาจจะรอดไปได้นะ เฟกกระต่ายครับ ชี้และสเปรย์ลงไปก่อนเลยสเปรย์แล้วก็ synchro ครับ เป็น Serpent นะ เอฟเฟกต์ Serpent ครับ โม่เป็นเฉดนะ เฉดก็รีมูฟครับ เก็บขึ้นมือ อ่ะ ทีนี้เราก็เดี๋ยวเราจะลงเซฟใน turn ฝั่งข้ามได้ด้วย เพราะเวลาเจอนูเมรอนเนี่ยครับ กระต่ายมันใช้ synchro มาเป็นมาเป็นเผาสัตว์นะครับ เพราะตรงนี้เราจะต้องใช้ตัวบอสสู้นะ เพราะตัวบอสต้องใช้ tuner ป่า เพราะงั้นกระต่ายก็รีบๆใช้ไว้ก่อนครับ เพื่อเอาเฉดมาจะได้สเปรย์เป็นเซฟได้ ตอนนี้เขาก็เรียกมาครับ สี่ตัว ถ้าโดนตีชุดนี้ตายแน่ๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ตามแผนเลย remove save ครับ กับอภิชาร์กสเปรย์ เอฟเฟกต์เซฟโดดครับ อ่ะพอโดดปุ๊บก็ สั่ง synchro ครับ synchro คู่กับไอไคจูที่เขาให้เรามานะ ก็ออกเป็นตัวบอสได้เลยครับ รีมูฟบอร์ดครับ ที่เขาก็จะไม่เหลืออะไรละมือเขาเหลือใบเดียวครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนหน้าเราก็ได้ตัวบอสกลับมาใช่แล้วก็มี fairy กลับมาอีกทำให้เราเล่นต่อได้นะ จั่วครับจั่วดีด้วยนะจั่วเป็น มานามครับ เอฟเฟกต์ ตัวบอสกลับมาก่อน พลังสี่เป็นห้าเลยนะเพราะเมื่อกี้ได้รีมูฟหลายตัวครับ อ่ะ fairy ก็สเปรย์กลับมา ลงมาน้ำครับ มาน้ำ move เฉด synchro เป็น Serpent ครับ เพราะตรงนี้ครับเราจะเร่งปั๊มพลังกันนะเราจะพยายามรีมูฟพวกตัวมอนของเราครับเพื่อเร่งพลังบอสให้ โอ ที เค เขาได้ รีมูฟครับแล้วก็เฟก fairy ด้วยรีมูฟอีกเพิ่มพลัง มาน้ำครับรีมูฟแล้วก็ยัด ยัดสามจนหนึ่ง อ่ะตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย ครับก็เพียงพอแล้วแต่ว่า โชคดีครับที่ได้โอเมนนะโอเมนก็เห็นการ์ดโดนรีมูฟสเปรย์ได้ ทีนี้ก็ลุมตีเลยครับ ก็จะ โอ ที เค คืน อันนี้ก็จะประมาณนี้ครับเวลาเจอ Numeron เนี่ยด้วยความที่ deck เราเป็น deck ที่เล่น turn ฝั่งข้ามนะแล้วก็โชคดีที่มีกระต่ายด้วย ก็ทำให้พอเอาตัวรอดไปได้ครับ อันนี้สั้นหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเป็นสองตาเลยรอบนี้ ก็เดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่สองนะครับแต่ว่าตานี้เริ่มหลังนะครับแล้วมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยเพราะมีทานเซียนกับอุลาลานะ ถึงจะขัดเขาได้ครับแต่ว่าพอเข้าตาเราเราก็เล่นยากอยู่ดีนะเพราะมีเซฟกับ ม้าปลอมครับถ้าไม่โดนขัดอะไรน่าจะพอไหวอยู่เพราะมีชีนิ้วด้วย ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ เซตสองนะครับแล้วก็เป็น Dimension ครับก็ เราจะเล่นลำบากขึ้นนิดนึงครับแต่ว่ามันก็ทำให้เราเล่นเราเล่นได้ดีขึ้นประมาณหนึ่งแค่ว่าเล่นยากขึ้นนิดนึงเฉยๆ อ่ะผ่านเลยนะครับ ตัวนี้ครับถ้าเกิดเป็นพวก deck meta นะเป็น Tearlaments เป็นอะไรเงี้ยเจอนี่ก็แทบจะยอมแพ้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ deck เรา อ่ะแล้วจั่วมาเป็น แมงกะพรุนด้วยครับ ก่อนนำว่าแมงกะพรุนครับเอฟเฟกต์รีมูฟตัวเองเลยสเปรย์เป็นเซฟครับเพื่อที่ตาหน้าจะได้มีคนสเปรย์ขึ้นมาช่วยเยอะๆนะ แล้วก็มาม่าปลอมครับ เรียกตัวสีดาวมา เป็นแร fish synchro ครับ เป็น Serpent นะ เอฟเฟกต์ Serpent ครับตัวที่โดนทานเซียนนะ ไม่ได้โมครับ แต่ไม่ได้โมก็ไม่สำคัญครับเพราะว่า เรามี ไอ้ fairy ที่เราไอ้ไม่ใช่ ไอ้แมงกะพรุนครับที่ move เก็บไปแล้ว ทีเราก็ตีเลยครับ แล้วก็เซตสองนะเซตไปทานเซียครับเซตตรงกับรอยแยกนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อบางทีเราอาจจะต้อง ต้องให้มอนเราตกหลุมแล้วก็มีชีโน่ด้วยครับ ผ่านเลย เธอฝั่งข้ามครับ เอฟเฟกของ แมงกะพรุนกลับมาครับตรงนี้เราก็พร้อมที่จะ synchro แปดดาวนะ อันนี้เขาลงเป็น เดสเปียนครับ comedy ก็ไม่น่ามีอะไรครับ แต่ปัญหาคือใบนี้ เป็น Mask Change ครับ Mask Change second ครับ ก็คือ change เป็น Mask Hero ได้ โดยที่ใช้มอนที่ไม่ต้องเป็นฮีโร่นะ ทิ้งมือหนึ่งใบครับ เป็น Dark Law แต่ Dark Law ก็ไม่สำคัญครับ เพราะว่า ถ้าเขาจะสู้จริง เดี๋ยวเรา synchro คู่นี้เป็นขึ้นแปด เราก็จะเก่งกว่า Dark Law แล้ว Dark Law พลังมันน้อยครับ แล้วเรามีทานเซียนด้วย เปิดทานเซียนเลยครับ เพราะเดี๋ยวเวลาตอนเรา synchro อ่ะ เราจะได้ search มอนขึ้นมือใช่ ถ้าเกิดมันยังมีเอฟเฟกต์อยู่ก็จะโดนดิสมือ ไม่ค่อยดีครับ ก็ negate ไป synchro ครับเป็นแอดขาดนะ เพื่อที่จะเคลียร์ Dark Law เฟกแอดขาดครับตัวนี้จริงๆเราไม่ต้องเคลียร์ Dark Law ก็ได้เพราะพลังมันน้อยครับอย่างที่บอกเราเคลียร์ไอ้รอยแยกนี่ดีกว่า รีมูฟครับ อ่ะ resolve นะ รีมูฟทิ้ง แล้วก็เฟกเซอร์เพนครับ อ่ะ search ขึ้นมือ แล้วตัวนี้ครับที่บอกเมื่อกี้ครับว่าจะโดนไอ้ Dark Law ครับติดมือนะ ก็เรา negate effect ไปแล้วครับจากฮานเซียน อาจจะ chain นี้เสร็จก่อน อ่ะแอดคานสเปกลับมาครับ ตัวนี้จะโดนดิสมือนะ ก็ negate ครับ พอเข้า battle ปุ๊บก็พลังสู้ไม่ได้ครับ แล้วก็ผ่านเลย เข้า turn ครับ จั่วเป็นลูกปลานะ ลูกปลาก็ทำให้เราเล่นต่อได้นะ แต่เดี๋ยวเอฟเฟกของแปรคุณสเปรย์กลับมาก่อน normal ลูกปลาครับ เอฟเฟกเลย รีมูฟ สเปรย์เป็นม้าน้ำครับ แล้วก็ม้าน้ำก็โม่ตัวที่โดนเป็นเวเลอร์นะครับ แต่ก็ไม่สำคัญครับ เพราะเรามีชีนิ้ว ต่อให้เราไม่มีชีนิ้วครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรละ ชี้นิ้วครับ ชี้เวเลอร์เลย เพราะตรงนี้มือมือเขาก็จะหมดแล้วครับ บอร์ดเขาก็จะไม่เหลืออะไรเล่นละ เราก็จะสบายๆ ในขณะที่การเราเหลือห้าใบนะ รีมูฟเป็นแฟรี่นะครับ เพราะว่าแทนที่จะต้องส่งลงหลุม แล้วก็รีมูฟเพิ่มพลังนะ เขามี Dark Law อยู่ก็ไป move zone เลยครับ เอาไว้เล่นตาหน้า เฮ้ยเราก็ลุมตีเลย เมนสองครับ แล้วก็จบ turn เลย ตรงนี้ก็แฟรี่กลับมาครับ เขามีเบิร์นใบเดียวนะ ไม่น่าจะสู้ได้แล้วแหละ เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับผม เวลาสู้กับพวก deck ที่เป็นรีมูฟนะ ทำให้ deck เราก็เล่นลำบากขึ้นนิดนึงครับ อาจต้องคิดเยอะขึ้นนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ส่งผลกระทบให้เราเล่นไม่ได้นะ ก็จะประมาณนี้ครับผม ทั้งสองตาก็เป็น World Qualify นะครับ ไม่มี list deck ให้ดู สำหรับวันนี้สวัสดีครับ